ekaun channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราครับเอก
อั๋น
รีวิวครับผม
ครับผม
วันนี้ยังอยู่ที่ Dilok Store เช่นเคยที่เดิมครับ
ที่เดิม
วันนี้เรามาดูรองเท้ารุ่นใหม่
ครับ
ของ Donovan Mitchell
เป็นรุ่นที่3แล้ว
3ซึ่งอันนี้มาในสีพิเศษเลย
สวย
เรียกว่าสีพิเศษ
ครับ
ไม่แก้อะไรเลยอ่ะ
ไม่ต้องแก้ฮะ
<laughs> อันนี้คือ Bel Air Athletic
ครับ
นะครับ Bel Air แปลว่าอะไรไปหากันเอาเอง
ไปหากันเอาเอง
<laughs> ผมหามาคร่าวๆว่าอะไรแคลิฟอร์เนียออนลอต
เป็นเขตอะไรสักอย่าง
สักอย่างนะครับ
ประมาณนั้น
โอ้โห
ให้ดูกล่องด้านใน มันเป็นธีมเหมือน Chinese New Year ป่ะไม่แน่ใจ
ลายเหมือนไอเนี่ยเพรสลีย์อ่ะเพรสลีย์อะไรสักอย่างอ่ะแล้วแบบออกจีนผสม
อืม อ่า จีนจีนหน่อยหน่อยอ่า
นะครับก็ข้างหน้าเป็นกัปตันอเมริกา
ไม่ใช่
<laughs> ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะ
นะครับ มีมิเชล45มีบอกนิดนึง
โอเค
นะครับก็เป็นกล่องสีพิเศษเลยกล่องพิเศษของเขา
ครับ
สีนี้เลยนะครับ ปิ้ง
คือเมื่อกี้ฝากล่องเป็นยังไง body เป็นอย่างนั้นเลยครับ
ลายเป็นแบบนั้นเลย
เป็นอย่างนั้นเลย
อ่ะมาดูรายละเอียดกันนะครับ
ครับ
รุ่นนี้ราคา 4,000 บาท
เท่าเดิม
เท่ารุ่น 2ไม่ได้แพงขึ้นนะครับแต่สวยขึ้น
ฮะ ใช่ ดูดีขึ้นเยอะเลย
ใส่สบายขึ้น
คือแรกสัมผัสนะพี่เอกตอนที่พี่เฮียสวนลงไปนะ
ครับ รองเท้า
เออว่ะไม่ใช่แล้วคือมัน
<laughs> โอเค
perfect อ่ะ คือต้องบอกว่า Dame 8
ครับ
กับ DON issue3 เนี่ย
ครับ
เฮียชอบเหมือนกันตรงที่ว่าใส่ไปแล้วเนี่ยหน้าเท้ามันไม่รัดไม่บีบ
ก็คือเรียกได้ว่าสำหรับคนที่หน้าเท้ากว้างนะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดี
ถูกใจเลยถูกใจเลย
นะครับคราวนี้พูดถึงเรื่อง fitting ของมันก่อนนะครับเรื่องของไซส์นะครับ
ครับ
สำหรับรุ่น 3 นะ
อืม
ผมคิดว่ามันใส่ตรงไซส์
ครับ
นะครับสำหรับใครที่เคยใส่ 12 US Nike ก็มาใส่นี้
อืม
12 US เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับถ้าเทียบกับรุ่น 2 อ่ะผมต้องใส่ไป 12.5 ต้องบวก
อืม
แต่รุ่น 3 ไม่ต้องบวกแบบนั้นแล้ว
อ่า
จะให้สังเกตก็คือตัว ยางยืด
ครับ
บริเวณกลางฝ่าเท้า
อ่า
ด้านบน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เท่าที่ผมดูคือมันมีหลายสีนะ
ใช่
ความหนาความกว้างอะไรพวกนี้มันจะแตกต่างกัน
นิดนิดหน่อยหน่อยอืม
ซึ่งเดี๋ยวดูในรูปประกอบแล้วกัน แต่สำหรับรุ่น
ใช่
Bel Air ตัวเนี้ยผมให้นิยามว่าเขาให้มาค่อนข้างที่จะ firm นิดนึง
ใช่
ค่อนข้างที่จะกระชับนิดนึงนะครับอ่ะโอเค
ใช่
อันนั้นก็เป็นเรื่องของไซส์น้ำหนักเป็นไงเฮีย
ครับ เฮียว่าไม่หนักเลยนะกำลังดี
เบา
ไม่ถึงกับเบามาก เฮียว่าอยู่ในเบาในระดับที่เบาแล้วกัน
ผมว่าก็อยู่ในระดับที่เบาเลยแหละเบาทีเดียวนะครับ
ใช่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 
ในส่วนของตัว body
อืม
นะครับ เป็นการใช้ผ้าตะข่ายเหมือนกัน
ครับ
นะครับเป็นผ้าตะข่ายที่มี pattern ของมันพิเศษ
ครับ
เฉพาะนะครับ แล้วมีการเสริมด้วย ชิ้นยางอ่ะ ผมเรียกว่าชิ้นยางแล้วกัน เสริมเข้ามาบริเวณด้านข้างเท้า ด้านหน้า
อ่า
ซึ่งตรงนี้เป็นบริเวณที่มีการเหมือนแบบกระแทกเสียดสีเยอะ
อ่า ต้องเสียดสีบ่อย
เขาเลยเสริมชิ้นยางตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงขึ้นมานะครับ
ๆครับ
แล้วก็ ไล่มาเลยนะครับ ไปที่ข้อเท้าเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าตัวด้านข้างเนี่ยจะเป็นผ้าตะข่ายล้วนๆ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เน้นการระบายอากาศอยู่แล้วนะครับ
ใช่
รวมถึงลิ้นรองเท้าด้วย
ครับ
นะครับ มาดูที่ส้นเท้าเนี่ย ตรงส้นเท้าเนี่ยมีบริเวณข้อด้านบน
อืม
ตรงนี้จะเป็น layer ที่แยกออกมานิดหน่อยเนี่ยมี2ชิ้น
ครับ อืม
นะครับ แยกออกมานิดหน่อย ตรงนี้ คือทำให้รองเท้ามันมีความเป็นนูนๆมีเป็น3มิติขึ้นมา
อืม ใช่
เพิ่มในเรื่องของความสวยงาม
ครับ
ความกระชับ
อืม
การดึงเชือกอะไรอย่างเงี้ยทำให้รองเท้ามันแข็งแรงมากขึ้นนั่นเอง
ใช่ ครับ
นะครับ แต่ layer ด้านในเนี่ยเป็นการบุนวมบุฟองน้ำแล้วก็ผ้าที่ค่อนข้างนุ่มและ cushion ดีใส่สบายเนี่ยถ้าบีบดูจะรู้เลยว่ามีความหนานุ่มค่อนข้างสูงมาก
นุ่มชัดเจนเลย ครับ
นะครับ แล้วก็ดีไซน์ ลายเพสลีย์ลายจีนเนี่ย
อืม
คือจะใส่เข้ามาเป็นชิ้นวัสดุอีกชิ้นหนึ่งเลยเนี่ยสีแดงๆเนี่ยนะครับ
ใช่
ก็ค่อนข้างสวย
หมดเลย
ผมรู้สึกว่าตรงนี้ลายมันเยอะนะ
ใช่
แต่พอเขาใส่มาแค่นี้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค
กำลังดี
กำลังดีมันไม่มากเกินไป
อืม
ตรงส้นเท้านะครับ มีชิ้นหนังเบอร์ 45ไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เขียน DM Donovan Mitchell ฝั่งนี้เป็นเบอร์
ฮะ
45 เป็นเบอร์ของเขา เป็นเบอร์ของผู้เล่น
ครับ
แล้วก็มี ที่ช่วยสวม ลายธงชาติสเปน
เออคิดเหมือนกันเลยนะ
โดโนแวนมิเชลไม่ใช่สเปนนี่
อันนี้อเมริกาอเมริกา
ฝรั่งเศสป่ะ อเมริกาแต่น่าจะเป็นเพราะโทนสีมันเอามาใส่มากกว่าคือแดงเหลือง
ใช่ น่าจะเป็นโทนสีตัวนี้มากกว่า ใช่
นะครับสปีด้าใช่ไหม
สปีด้า
สปีด้าเนี่ยลายโลโก้ของโดโนแวนมิเชลเป็นลายสไปเดอร์แมนอะสปีด้าเนี่ยตรงลิ้นรองเท้าจะมีปักอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาใช้เป็นชิ้นหนังอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อืม
เอามาเย็บติด
อืม
ทำให้รองเท้าเนี่ยมันไม่ใช่แบบแค่สกรีนสีลงไป
ใช่
ทำให้มีอะไรมากขึ้น
มี layer ขึ้นมา
นั่นเองนะครับแล้วก็จุดที่พูดไปแล้วก็คือสายรัด
ครับ
กลางเท้าตรงนี้เพิ่มความกระชับ
อืม คืออันเนี้ยถ้าใครเท้าอูม เฮียแนะนำว่ามาลอง
ครับ
เพราะแต่ละสีคุณอาจจะได้ feel ที่แตกต่างกันนิดหน่อย
ใช่ใช่
มาลองดีกว่า
เพราะเมื่อกี้เราลองสีเลโก้เนาะสีเหลืองเนี่ยแถบนี้มันจะใหญ่
ใช่สีเหลือง แล้วมัน
แล้วมีความย้วยมากกว่านิดนึง
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็สำหรับ Bel Air เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่กระชับมากกว่า
ใช่
ก็อาจจะต้องลองนิดนึงสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของเท้าอูบ
อืม ครับ
เมื่อกี้ลืมพูดไปบริเวณของขอบลิ้น
ฮะ
ตรงบริเวณเนี้ยเขาใช้
ครับ
หนังเนี่ย fill เข้าไปอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ
นะครับมี layer ที่เป็นหนาๆขึ้นมานิดนึงเพิ่มความแข็งแรง
อืม ใช่
แล้วก็ทำให้มันไม่ลุ่ยด้วย
แล้วก็ไม่หนักจนเกินไป
ไม่หนักแล้วมันดูสวยนะครับเพราะฉะนั้นการร้อยเชือกรองเท้าเนี่ยจะเป็น
อืมครับผม
รูร้อยเชือกที่ซ่อนอยู่ด้านใน
ซ่อนอยู่ด้านใน
แล้วเชือกเป็นแบบแบน
ครับ
นะครับ ตัวนี้เท่าที่ลองแล้วก็คือถอดง่ายมัดง่ายกระชับง่าย
มัดง่ายอยู่แล้ว ใช่
ซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ใช่ ครับผม
นะครับตัวเชือก
เล่นสีกวนด้วย
ปลายเชือกมีสีเหลืองกับสีแดง
อ่า
มีเป็นกิมมิคให้นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับแผ่นรองด้านในนะครับมีเขียนคำว่า Bel Air อยู่เป็นสีแดง
ก็เหมือน collab กัน
เป็น collab กันนิดนึง
ฮะ
นะครับแล้วก็ที่แน่นอนก็คือนุ่ม ค่อนข้างที่จะสวมแล้วมันโอบกระชับส้นเท้าได้ดี
มันล็อกให้เลย
นะครับเวลาวิ่งหรือกระโดดเนี่ยเท่าที่ลองคือจะไม่มีอาการขยับ
อ่าใช่ส้นไม่ขยับ
ส้นไม่ขยับส้นไม่ขยับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น fitting ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากทีเดียว
ใช่เลย
นะครับความสบายก็ดี fitting ก็ดี
อืม
นั่นเอง
ครับ
ระบบรองรับแรงกระแทก
เฮียชอบนะ เฮียปลื้มกับระบบนี้อยู่แล้ว
คือรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็น Light Strike
ครับ
นะครับซึ่ง Light Strike เนี่ยแน่นอนมาด้วยเรื่องของความนุ่ม
อืม
ความยืดหยุ่นที่ดีและน้ำหนักที่เบา
แต่เฮียรู้สึกว่ารุ่นนี้นะพี่เอก Light Strike เขาจะดูไม่ยวบมากจากที่ลองกดดูนะ ดูเหมือนเขาจะมีความหนาแน่นที่เพิ่มขึ้น
น่าจะมีการปรับปรุง
ใช่
เรื่อยๆนะครับทำให้
ใช่
Light Strike ดีขึ้นเป็นลำดับ
อ่า
แบบนั้นนั่นเองแต่ว่าคือ
รู้สึกได้
Light Strike ของรุ่นนี้มันมีนี่ แถบสีแดงตรงนี้เป็นชิ้นพลาสติกนะ
ครับ ครับ
ที่เข้ามาเสริมด้านข้าง
อ่า
ตรงนี้ผมเชื่อว่าช่วยทำให้การหดตัวของ Light Strike อ่ะมันถูกบังคับอยู่
ไม่ยวบมากเกินไป
มันถูกบังคับอยู่นิดนึงแล้วหมายความว่าเวลาที่คุณสไลด์ด้านข้างหรือ
อืม
crossover หนักๆอ่ะ
อ่า
ตัวนี้มันจะ support ไม่ให้เท้าเราปลิ้น
ใช่
เพราะฉะนั้นตัวนี้นอกจากสวยงามนะก็ใช้ประโยชน์ได้ดีด้วย
ยังใช้ประโยชน์ได้ด้วย ครับ
นะครับAdidas มาหลังๆนี่ทุกรุ่นเรียกได้ว่าพื้นทนปูนเลยแหละ
ค่อนข้างโอเคเลย
นะครับคือวัสดุตรงนี้เป็นยางที่แข็ง
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้มีเขาเรียกว่า torsion นะครับเป็นแผ่นพลาสติกอยู่ตรงกลางด้วย
ฮะ เป็นลวดลาย
นะครับเป็นลวดลายแล้วก็สวยดีทีเดียว
ใช่
ลวดลายเนี่ยจะเป็นลักษณะของ
ใยแมงมุมนะ
ใยแมงมุม
feel ของเขาอะเป็นโลโก้ของ signature ของเขาอยู่แล้ว
เป็นใยแมงมุม นะครับซึ่งตัวนี้ มันจะมีข้อเสียอยู่นิดหน่อย
คือ
ในแง่ของ traction
ครับ
นะครับตัวนี้ทนปูนก็จริงนะครับแต่การยึดเกาะมันจะไม่เท่ากับลายที่มันซับซ้อนกว่านี้นะครับอันนี้อาจจะมี
อ่า
ไม่หนึบมากนะแต่ไม่ใช่ว่าลื่นนะ
ครับ แต่ไม่ได้ลื่นหรอก
ไม่ได้ลื่นนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเบรกเอียดขนาดนั้น
อืม ใช่
บางคนอาจบอกรู้สึกว่าเบรกเอียดอาจจะไม่ดีก็ได้
ใช่
นะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับมีลายเซ็นโดยมามิเชลบริเวณหัวรองเท้า
ใช่ ใช่
ตัวนี้มีเพิ่มเข้ามาให้นิดหน่อย
อืม
นะครับ ก็ อันนี้เป็นทั้งหมดแล้วของ
ครับ
รุ่น Issue 3
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราหยิบสีนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันดูแบบโดดเด่น
ครับ
แต่มันก็มีอีกหลายธีมเลย
โหเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นตัวเลโก้
เลโก้
นะครับ แล้วก็โอ้เยอะ
จริงๆ
สีบาร์เบอร์สีเมกัน
ใช่เบลแอร์ก็ยังมีอีกหลายสีอยู่เหมือนกัน
มีหลายสีเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเลือกที่ชอบได้เลย
ใช่
ที่ไหนเนี่ย
ก็ต้อง Dilok Store แล้วครับ
นะครับ ก็ลองไปดูรูปจากที่เราขึ้นให้ดูนะครับมีให้เลือกเยอะแยะเลยในราคา 4,000 บาท
ใช่ ใช่ครับ ถือว่าคุ้มมาก
ถือว่าคุ้มมากก็เป็นอีกรุ่นครับที่ถือว่าแนะนำเลยแล้วกัน
ครับผม
อ้าวดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็รอติดตามครั้งหน้าจะมารีวิวรุ่นไหนอีก
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
หรือใครชอบรองเท้ารุ่นไหนอยากให้รีวิวอะไรลอง
คอมเมนต์มา
นะครับ วันนี้ก็ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
11.5 US ต้องลองแล้ว
ผมต้อง 12
เฮ้ยน้อง 11.5 US คู่
ไม่ใช่โทรศัพท์เพียง
อ๋อไม่ใช่เหรอ